ก็มาฟังเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะคะ ก็หรือว่าที่เรียกว่ากฎหมายแพ่งด้วยด้วยตั๋วเงิน หรือเงินเดินบัญชีสะพัดนะคะก็ จะมาจะทำแบบข้อสอบในปรนัยนะคะคำถามตั๋วประเภท ใด ที่ผู้ผู้สั่งจ่ายให้คำมั่นว่าจะชำระเงินแก่ผู้รับเงินโดยตรงนะคะ A ตั๋วแลกเงิน B ตั๋วสัญญาใช้เงิน C เช็ค D ตั๋วเงินฝากนะคะ ข้อคำตอบนะคะข้อที่ถูกก็คือข้อ B นะคะตั๋วสัญญาใช้เงินค่ะข้อข้อสองนะคะก็ข้อสอบแบบอัตนัยนะคะนี่ก็คือข้อสอบคำถามอธิบายความหมายของผู้ ตรงตามกฎหมายว่าด้วยตั๋วเงินนะคะคำตอบผู้ตรงหมายถึงบุคคลที่มีตั๋วเงินไว้ในครอบครองโดยชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นผู้รับ เงินตามตั๋วหรือผู้รับโอนโดยการสลักหลังนะคะซึ่งมีสิทธิเรียกร้องให้ชำระเงินตามตั๋วได้นะคะข้อข้อสามนะคะ ก็ ข้อสอบในกรณีศึกษานะคะคำถามนายแดงออกตั๋วแลกเงินสั่งให้นายดำจ่ายเงินแก่นายขาวต่อมานายขาวสลักหลังลอยไอ้แก่นายเขียวนายเขียวทำตั๋ว แล้วนายชมพูเก็บได้ ทำตั๋วหายนะคะแล้วนายชมพูเก็บได้ และนำไปเรียกเก็บเงินจากนายดำคำถามย่อยนะคะนายชมพู กอไก่นายชมพูผู้ทรงตามกฎหมายหรือไม่นะคะข้อขอไก่นายดำต้องรับผิดชอบหรือไม่กับคำตอบคอ ก็ กอไก่ นายชมพูไม่ใช่ผู้รับทรงว่าชอบด้วย โดยชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะได้ตั๋วมาโดยไม่ชอบโดยสิทธินะคะขอไก่นายดำมีสิทธิ ที่จะปฏิเสธและชำระเงินเพราะผู้เรียกร้องไม่ใช่ผู้ตรงโดยตรงนะคะ ก็ข้อนี้นะคะเป็นคำตอบที่อธิบาย นะคะ ก็ ข้อสอบในปรนัยนะคะข้อใดเป็นต่อไปนี้เป็นหลักลักษณะของสัญญาบัญชี บัญชีเดินสะพัดนะคะก็ A นะคะการชำระหนี้แบบงวดเดียว B ค่ะการตกลงชำระบัญชีคราวเป็นคราวๆไปโดยอัก ลบกลบหนี้ C การให้สินเชื่อระยะยาว D การออกตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้นะคะคำตอบก็ข้อ B นะคะการตกลงชำระบัญชีเป็นคราวๆไปโดยการหักลบกลบหนี้ค่ะข้อที่ห้านะคะก็สอบแบบอัตนัยค่ะคำถาม อธิบายหลักการรับผิดชอบของผู้สลักหลังในตั๋วเงินนะคะคำตอบผู้สลักหลังมีหน้าที่รับผิดชอบต่อผู้ตรงตั๋ว